จ้า สวัสดีจ้า ช่องตาพจน์ยายแหววเด้อ มื้อนี้แก๊สเบิด สิพามาเที่ยวอำเภอเขื่องเด้อจ้าเด้อ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลแหน่ หันมายิ้ม นี่มาเติมแก๊สจ้า แล้วก็ผ่านวัดซั่นตั่วล่ะจ้า แวะวัด มาไหว้พระจักหน่อย นี่ล่ะจ้า พระองค์บักใหญ่เด้อจ้าเด้อ องค์บักใหญ่ นี่ คนมาสักการะบูชาบักหลวงบักหลายจ้า วัดองค์ใหญ่ๆ จ้า แล้วแล้วก็พากันไป ไหว้แล้วก็ไปอีก ไป นั่น หันมายิ้มอีกแล้ว สิพาไปตลาดเด้นี่ ดีใจเด้เนาะ โอ้ มาแวะตลาดตั่วล่ะจ้า บาดนี้ อาหารสดอาหารแห้งหลายเด้อจ้า อำเภอเขื่องในเด้อ ไผแวะมาก็มาตลาดตะลีได้จ้า นี่ ซื้อแล้วก็พากันเมือตั่วบาดนี้จ้า